ESFP กับ ENFP ต่างกันยังไง เช็คตามผมได้เลยครับสองคนนี้จะต่างกันที่ฟังก์ชันรับข้อมูลนะ โดย ESFP เนี่ยจะรับข้อมูลผ่านฟังก์ชัน SE และ ENFP จะรับข้อมูลผ่านฟังก์ชัน NE SE ของ ESFP เนี่ยจะรับข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันตรงหน้าโดยตรง แต่ NE ของ ENFP จะทำหน้าที่หาความเป็นไปได้ของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ผมจะยกตัวอย่างคู่กันให้เห็นภาพง่ายที่สุดเลย สมมติทั้งสอง type เดินไปเจอแมวสีขาวตัวหนึ่งฝั่ง ESFP จะบอกว่า โอ้โห แมวตัวนี้น่ารักจังเลย ตัวสีขาวอ้วนตุบตาโต จมูกสีชมพู อยากเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านจัง แต่ถ้าเป็น ENFP เขาจะมีความคิดที่ว่า อุ้ยแมวตัวนี้น่ารักอะถ้าเอาไปใส่ชุดเจ้าหญิง หรือเอามันไปขี่ม้ายูนิคอร์นใส่ที่คาดผมสีชมพูก็น่าจะน่ารักดีนะ และนี่แหละครับคือความต่างอย่างชัดเจนของทั้งสอง type ESFP จะรับข้อมูลโดยตรง สังเกตรายละเอียด detail ตรงหน้า ณ ปัจจุบัน ส่วน ENFP จะมองหาความเป็นไปได้ของสิ่งสิ่งนั้นไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้พวกคุณคิดว่าตัวเองเป็น ESFP หรือ ENFP ครับ ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อย แล้วก็อยากให้ผมทำ type อะไรต่อไป บอกผมได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้อีก